โฮลาโฮลา สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เชฟก็อยู่ร้านสองคนนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ไม่คิดว่าจะยุ่งขนาดนี้นะครับ ก็ยุ่งพอสมควรนะครับ เพราะว่าร้านอยู่กันสองคน อยู่กับเชฟอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ long weekend นะครับ เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันโคลัมบัสของที่อเมริกานะครับ ปกติวันอาทิตย์ถ้าเป็น long weekend แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ แต่วันนี้เซอร์ไพรส์มากครับ ยุ่งครับผม สงสัยต้องต่อเติมเขียงแล้วก็ตู้ซูชิใหม่แล้วมั้งครับเนี่ย ก็เลยย้ายมาช่วยเชฟนะครับ เอามาทำในส่วนของข้างหลังนะครับ ก็คือเป็นส่วนของครัวร้อน แต่ว่าซูชินะครับ มันทำตรงไหนก็ได้หมดนะครับ มันใช้พื้นที่น้อยครับผม แล้วก็ใช้คนน้อยได้ เหมาะสำหรับร้านที่ทำกันเองนะครับ ทำกันผัวเมีย แฟนกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารัก หรือว่าพ่อแม่ลูกนะครับ ทำได้สบายๆ เลยครับ การทำซูชิทำไม่ยากครับ ทำง่ายๆ นะครับ มาเรียนรู้กับเชฟได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ